สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ บริษัท You Can Do ครับ ได้เดินทางมาที่ แปลง มะเขือเทศของเกษตรกรที่หมู่ที่สอง บ้านไร่แค ตำบลหนองกระปุ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี แปลงมะเขือเทศของคุณยวนนะครับ คุณยวนครับวันนี้แปลงมะเขือเทศเนี่ยได้ทั้งหมด วันนั้น ที่เรามาถ่ายเดือนกับ สิบเก้า วัน วันนี้อีก สี่ วัน ก็เดือนเดือนกับ
เดือน
อีก ยี่สิบสาม วันนะครับ เดือน ยี่สิบสาม วันแล้วนะครับ ปรากฏว่าความเปลี่ยนแปลงตอนนี้โลกมัน ผลผลิตที่ออกมานะครับ เริ่มเริ่มออกออก ออก เป็นลูกแล้วนะ ลูกดกมากๆเลยครับ มาถึงตอนนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ สองครั้ง นะครับฉีดไปสองครั้ง แล้วมีมีแมลงมารบกวนไหมครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะครับ แล้ว ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรได้ได้ใช้หรือเปล่าครับ
ใช่
ใช้แล้วลดลดลง
ครึ่ง
ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ลดลงครึ่งหนึ่ง จากที่ใช้ปุ๋ยเม็ดอยู่ แล้วก็มาใช้อันนี้แค่เพียงสองครั้ง อมองใช้สองครั้งใช้ไปเยอะไหมครับ ใช้ไปกระติด คุณยวนยังยืนยันว่าใช้ไปกระติดเดียวมันประหยัดจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับวันนี้นอกจากออกดอกเยอะนะคุณเกรียงไกรนะครับ แล้ว มันเริ่มออกลูกของนะครับ แต่เห็นได้ว่าอ่ะคุณเกรียงไกรลองลองพาพาไปไปดูหน่อยครับ ไอ้คำลูก
อ๋อตรงนี้ ดูลูกไปข้างในเลยข้างในดูตรงนี้ มันดกเกิน เกินจะให้ดู ต้องดูที่ ดกเยอะๆลูกโตๆแบบนี้ก็ดก มันก็ดูดีอ่ะ
มันเป็นเร็ว
เนี่ย
มันเสมอเลยนะ
มันก็
ทำมือแค่
ต้อง
สิ่งสำคัญที่สุดมัน
แบบเนี้ย
มันแตกแขนงเยอะมากนะ
มันสวยสวย
มันเอาคะแนนดิมันกระบอง
แล้วนี่ ล้มลงมาเลยนะเนี่ย โอ้
มันหัวเราะมันเดียว
มันต้องเก็บแล้วต้องเหนียวด้วย พอมันล้มลงมาเราต้องเก็บ
ขนาดยุ่งหนอก
ข้างนอกโดนยาหน่อยเดียวยังโต
ถูกไหม นี่หนอก ไอ้ที่ฟันหรือเปล่า
ครับนี่คือแปลงมะเขือเทศของคุณยวนนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งเดือนกับยี่สิบสามวันนะครับ หนึ่งเดือน
ก็ ขึ้นหน้าอกแล้ว
โอ้เกือบถึงหน้าอกแล้วนะครับ มันเสมอเลยนะครับแตกแขนงแน่นไปหมดเลยนะครับ แตกแขนง
ดู
คุณไกลๆดูดู
ดูสภาพความงาม
ดูลูกที่
ตอนนี้ลูกก็ ใหญ่พอสมควร
นะครับ
เยอะ ติด
ช่อ
ดก
ช่อหนึ่งมีมีกี่
ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้เก้าสิบ
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามลูก
อืม
นี่สิบสาม
สิบสามลูก
สามด้วย
ช่อเดียวนะครับช่อเดียว
อันนี้ยอดเดียว น่าจะอยู่ที่สามสี่สิบลูก
โอ้โห
อะไร
นี่เนี่ย ชุดนี้
ให้ดู
เห็นไหม ยอดเดียว
ช่อเดียวนะ
แต่ดกแต่ดก
โอ้โห
ดอกเป็นขั้วเป็น เห็นไหม เปิดให้เห็นข้างในอีก นี่คือข้างใน ที่เป็นมันแอบอยู่มันแอบมันแอบในขั้วเดียวกัน ในต้นเดียวกันนะนี่คือต้นเดียวกัน มันจะมาถึงตรงนี้ มันแอบมันแอบนี่คือเปิดให้ดูอะ นั่นคือแขนง ที่ออกลูก ผลผลิต เราต้องเปิดดูพวกนี้ใบมันดกแขนง
ใบใบใบดกคะแนนมันเยอะ
แขนงมันเยอะ
นะครับ
ต้องเปิด แต่พอเวลาเก็บจริงๆแล้วสีมันจะชัดสีมันจะออกสีแดงสีชมพู
มันออกสีแดงนะ
มันจะเห็น แต่ตอนนี้มันสีเขียวมันจะเขียวตามตามใบตามแขนงมัน
อืม มันจะซุกอยู่นะ
มันมันแอบอยู่ข้างใน
ครับ
เราต้องเปิดอ่ะมันเยอะ
ครับ ต้นต้นหนึ่งหลายช่อนะฮะ
ต้นหนึ่งก็หลายช่อช่อก็หลายลูก
อืม
ตอนนี้ก็เกือบใกล้ผลผลิตจะเก็บแล้ว ใกล้เก็บแล้ว อีกสักประมาณ
หนึ่งเดือน
เดือนหนึ่ง
เดือนนะครับ
เดือนนี้อย่างช้า
ตอนนี้เดือน
แต่ผลผลิตของนี่จะเร็ว
เดือนกับยี่สิบสามวันนะครับเดือนกับยี่สิบสามวัน
แต่สองเดือนครึ่งอ่ะส่วนมากจะเก็บกันนะ อยู่ในที่สองเดือนครึ่ง
ไอไอส่วน ที่ออกดอกก็ออกมาเรื่อยๆไอส่วนผลที่ออกมาอ่ามาแล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ
ออกเรื่อยๆมันก็เริ่มโตเริ่มใหญ่เริ่มจะเก็บ อันไหนที่ออกมาก็มันก็แทรกเข้าไป แทรกเพื่อจะเก็บวันต่อไป
แล้วก็มีด้วย
ด้านหลังด้านหลังก็มี
มันต้องดูเขาก่อน
ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ยังเล็ก ชุดก่อนมาเป็นแค่ดอก
อ่า
เท่ากับเม็ดหัวไม่ขีด เดี๋ยวนี้โตเริ่มจะเก็บเป็นผลผลิตได้แล้ว
ลูกแน่นไปหมดเลย
ใกล้จะไปบริโภคได้ อันนี้แน่นอันนี้แน่นมาก นี่แน่นมากลูกโตกำลังจะเก็บได้ ยอดหนึ่งยอดดูติด ดอกขั้วเพียบ เห็นไหมนี่ลูกโต มีเยอะ แค่แป๊บเดียวแค่ช่วงเดียวมันก็มี นะ นี่ อันนี้อันนี้อันนี้หนัก อันนี้เยอะหนักพับลงมาเลย นี่พับมาเลยนี่แรกมันต้องชอดชูพอลูกโต
รู้สึกแขนง
แล้วมันหนักพอหนักมันก็พับ
ที่แตกทีหลังมันก็ยังอวบนะ
ลงมา
ออกมาอวบหมดเลย
แต่พับลงมาไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็โตมาเรื่อยๆ
ครับ เสมอหมดเลยนะนะในเนื้อที่ไร่กว่านะตรงนี้
อืม ข้างในซอกซอน
อืม
ออก เป็นตับเป็นพวง
เดินลองลิ้มไปเลย
เป็นสวย
ริมริมริมไหน
เดินไปดิ้มเดิน
มันก็ได้
ริมเยอะเลย
ไปนู่นเดิน เดินกลับ
เป็นทั้งนั้นตั้งถึง เนี่ยมาเปิดแอบมันก็เจอ
เออ
เป็นพวกกลุ่มกลุ่ม
เยอะ
อืม
เยอะเยอะออกมา เป็นหมด
เยอะ ดี ไอ้พวกที่ใส่ปุ๋ยยาก
ดีหมดเลยดีดี
ขึ้นชื่อว่าพืช
ใบ
พวกว่าพืชนี่ใช้ได้หมด
ได้หมด
ได้หมด
นี่นะ
ไม่มี หนอน
หายใจโดยนี่เนี่ยนะ
ปุ๋ยฮีโร่ ของปุ๋ยฮีโร่ครับตาฮีโร่ หนึ่งช่อดู
ช่อหนึ่งสิบกว่าลูกหมดเลยนะช่อหนึ่ง นะครับแล้วไอ้แขนงก็แตกมาเรื่อยๆนะครับไอ้ส่วนที่ออกดอกก็เริ่ม ส่วนใหญ่ออกดอกมาแล้วติด ติดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันติดลูกเกือบหมดนะฮะ นะครับ โอ้มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นออกออก
มันเป็นลม
เออเป็นรุ่นออกมาเลย
แต่ว่านั้นมันออกมาหมดเลย
อืมอืมอืม
มันมียังครึ่งโลกสิ
ไอ้ปิด
หมดแล้ว